เหนื่อยเรื่อง
เราก็ผ่านอะไรกันมามากกันนะ อ๋อบอกก่อนว่าเดมอนติดงานที่ราชบุรีนะฮะ
แต่ว่าติดสอบครับ
สอง
ติดสอบ
หรอ
เพราะว่าน้อง
คาเฟ่
ช่วงนี้ยุงเยอะ
ดูทางไลฟ์
เอาน้องเดมอนติดสอบ ช่วงนี้น้องเขาเรียนอยู่เขาก็ต้องกลับราชบุรี นะครับแต่ว่านี่ไง
อะไร
ปตออยู่นี่ไง
ก็อยู่แล้ววันนี้อยู่กันครบนะก็ดีใจว่าวันนี้ก็คือเรามองได้ไปเห็นข้างๆแล้วก็ข้างหน้าเนาะมีคนที่รักเราแล้วก็ support เราอยู่ตรงนี้แล้วก็ มีมากขึ้นเรื่อยๆก็อยากจะขออวยพรให้ออฟโรดในปีนี้นะครับผมมีหน้าที่การงานที่ก้าวหน้าขึ้น มี สติแล้วก็มีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมหลายๆเท่าคิดสิ่งใด ขอให้สิ่งนั้นไม่ได้หนักเกินไปสำหรับออฟโรด แล้วก็ขอให้มีคนรักออฟโรดขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เป็นที่น่ารักของทุกๆคน นะฮะ อะไร แล้วก็ปีนี้ก็ สู้ๆไปด้วยกัน ขอบคุณทำไมกูให้มาอวยพร ก็ ขอให้ปีนี้เรามีงานไปด้วยกันเยอะๆแล้วก็
ยังไม่จบเลย
โอ๊ย แล้วก็ คือจะพูดยังไงดีก็มาถึงตรงนี้แล้วก็ดีใจที่ยังไม่หยุดพัฒนาตัวเองก็พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะก็ในอนาคตอาจจะเป็นโอกาสที่มากขึ้นเจอผู้คนมากขึ้นไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่รู้ว่า ต่อไปจะดังขึ้นหรือเปล่า มันก็จะได้เจออะไรที่มันหนักขึ้นมาเรื่อยๆก็เหมือนที่เคยพูดเอาไว้ตั้งแต่ก่อนเป็น last one ว่า ต่อไปนี้มันอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะหลังจากนี้ก็เหมือนกันแบบเตรียมรับมือให้ทันผัวคนจากไม่ใช่ ไอ้เจ๊ไม่ใช่
หาจุดจบไม่ได้อะ
แกอวยพรเยอะแล้วแกจบได้เลยนะ
เออจบได้เลย
แกฉันฟังแกอวยพรคือเมื่อกี้อวยพรอะไรไปวะไม่ได้สาระเลย
อันที่เป็นสาระของเราหลังบ้านอยู่แล้ว ก็ รักมากๆเหมือนเดิมแหละ
เอ๊ะ
เขิน
สู้ๆสู้ๆไปด้วยกันแล้วก็ เชื่อใจกันให้มากขึ้นเรื่อยๆเหมือนที่เราเชื่อใจกันมาตลอด
เสร็จว่า ขอบคุณครับ
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
กระซิบไปแล้วเรียบร้อย
ไม่มีใครเห็น
กล้องจับไม่ได้
ขอบคุณครับ เฮ้ย
สาววายตรงนั้นเขาบอกว่าหอมแก้มหน่อย
อะไร
อีกฝั่งหนึ่งเหรอ
ไม่รู้
อะไรนะฮะ ผมทำอะไรไปผมอะไรทำอะไรไปนะครับเมื่อกี้ผมดูที่หูน้องฮะ
กล้องไม่ทัน
กระซิบข้างหู
กระซิบข้างหู ว่ารักนะครับ
ช่วยด้วย
พี่บีเขาบอกมาจะวันไหนก็รักเพียงเธอ
ขอบคุณครับรักเหมือนกันนะครับ
ที่ไปเรื่อย กระซิบข้างหูกระซิบข้างหู
คนมันเยอะ
กระซิบข้างหูกระซิบข้างหู 10 วินะ
โอ๊ยตายกดวิดีโอพี่
โอเค